اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور.
فرحة الدنيا بلقاء الأحباب تزيد، والقلوب تذوب كأن الليلة عيد.
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน คิดพูดทำนำสู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการมุสลิมไทม์นะครับซึ่งเราพบกันเป็นประจำครับทุกเช้าวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้ท่านผู้ชมครับเมื่อละหมาดซุบฮีกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับติดตามรับชมรายการของเราและสามารถพักผ่อนต่อได้เพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์วันพักผ่อนวันหยุดงานสบายๆครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวของการช่วยเหลือนั้นเรายังมีอยู่อย่างต่อเนื่องและวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปร่วมช่วยเหลือครอบครัวของใครเราจะไปชมพร้อมๆกันในช่วงนี้ครับ ช่วงห่วงใยด้วยใจรักด้วยความห่วงใยจากรายการมุสลิมไทม์ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนร่วมกับกองทุนสกาดและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย เรายังอยู่กันที่มัสยิดนูรุลอิสลามคลองสิบสามตำบลบึงคอไหอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีโดยทีมงานได้รับการประสานงานพร้อมคำแนะนำจากท่านอิหมัมพร้อมคณะในการเข้าช่วยเหลือผู้เดือดร้อน วันนี้ทีมงานของเราได้เข้ามาเยี่ยมเยียนบ้านคุณธนิตนนทรีหรืออบุสมะชายวัยหกสิบแปดปีซึ่งเดิมมีอาชีพเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างแต่เกิดเหตุไม่คาดคิดเมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา เมื่อเขาเลิกงานในตอนดึกได้ขับรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านสวนเลนกับรถที่เปิดไฟสูงทำให้ทัศนวิสัยการมองของเขามีปัญหา และรถล้มกระแทกกับพื้นจนทำให้เขาต้องเป็นผู้พิการจากอุบัติเหตุนั้นจนถึงปัจจุบัน
อยู่กับภรรยาแล้วก็ลูกปกติจะไม่มีโรคประจำตัว
ฮะฮะ
ที่พอเกิดอุบัติเหตุมันก็จะทำให้ร่างกายมันไม่ค่อยสมบูรณ์ชนกองหินข้างทางนะ
มอเตอร์ไซค์ชน
ถนนสายเอเชียเนี่ยถนนมันชำรุดแล้วทีนี้ตอนเย็นเนี่ยพอเราจะกลับมาบ้านอยู่ที่กำแพงเพชรนะฮะ
ครับ
มันก็ต้องขับรถมอเตอร์ไซค์ออกจากหน่วยงานพอออกมามันช่วงจะมืดไม่มืดเนี่ย พอขึ้นสายเอเชียปรากฏมันมีรถสวนทางเนี่ย
ค่ะ
เปิดไฟสูงมันก็เข้าตาใช่ไหม
ฮะ
เราพอถึงนั้นก็ชนกระเด็นลอยกันไปแล้วก็หลังกระแทก
อัลลอฮฺอักบัร ฮะ
ลงที่พื้นปูนนี้
ครับ
น่าจะสูงไม่ไม่น้อยกว่าสามสี่เมตร
อัลลอฮฺ
รถในงอพับนะ
หลังจากเกิดเหตุแล้วในช่วงแรกเขาไม่สามารถเดินได้เลยต้องนอนอยู่ติดเตียงประมาณครึ่งปีต้องทำกายภาพบำบัดอยู่ทุกวันทานยาอยู่ตลอดเวลาทำให้เขาได้ขาดรายได้ไม่สามารถทำงานร่างกายไม่เอื้ออำนวย
ก็ช่วงช่วงแรกๆนี่เดินไม่ได้อยู่ประมาณเกือบเกือบครึ่งปี นอนอยู่เฉยๆนะ
ยังเลยอะ แล้วตอนนี้รายได้มาจากไหนคะ
ตอนนี้ก็แม่บ้านเขาทำขนมไทยโบราณขาย
อัลฮัมดุลิลละห์
อ่าแล้วผมอยู่บ้านก็ช่วยเขา เก็บนู่นเก็บนี่ช่วยทำเป็นเป็น
แล้วก็ได้ค่าค่าผู้สูงอายุด้วย
ครับ ผู้สูงอายุก็ได้เดือนละ
หกร้อย
หกร้อยคนพิการได้ได้แปดร้อยหรือไงนะ
แปดร้อยใช่ไหมได้สองสองอย่าง
ครับ ครับ
แต่ภรรยาคือคุณอัสรีมาและลูกๆช่วยกันดูแลหารายได้โดยการทำขนมขายตามตลาด รายได้นั้นไม่แน่นอนมากบ้างน้อยบ้างในแต่ละวันส่วนรายได้ของคุณธนิตเองมาจากบัตรผู้สูงอายุและบัตรผู้พิการ
อันนี้ก็รักษามาตลอดเนี่ยคือ เดี๋ยวมันก็ทำท่าจะดีขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะเป็นกลับไปอีก
ครับ
เรื่องร่างกายมันมันอาจจะบกพร่องตรงไหนสักที่ไงเวลาเขาตรวจไปเอ็กซเรย์เนี่ยคือไม่เจออะไรเนี่ย เขาบอกไม่มีอะไรปกติแต่เราเป็นอยู่อ่าตอนหลังๆนี่ก็ ซื้อยาทั่วๆไปแล้วคือมันไม่ไหวแล้วมันหลายสิบปี
พอมีอาการก็คือไปซื้อยามามาทาน
ครับ บางทีก็กินพวกอาหารเสริมทางทีวีที่เขาประกาศขายอะไรอย่างเงี้ย มากินทิมก็ดีขึ้น
บอกได้ใช่ไหมคะว่า
เขาเขาตรวจตรวจไม่เจออะไรเขาก็ให้ยาพารามาก็เลยทำให้ชีวิตต้อง
ครับ
หยุดอยู่บ้านแล้วให้แม่บ้านออกทำหน้าที่แทน
ครับ ครับ
ครับ
ทุกวันนี้เขาละหมาดขอดุอาให้มีริสกีที่เพิ่มพูนมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงเพื่อที่จะสามารถกลับมาทำงานหารายได้เพื่อเลี้ยงดูครอบครัวต่อไป ทางรายการมุสลิมไทม์ร่วมกับกองทุนซะกาตและการกุศล ของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย จึงได้มอบเงินทุนซะกาตพร้อมผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนและถุงยางชีพให้กับคุณธนิตนนทรีเพื่อเป็นกำลังใจต่อไป สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน คิดพูดทำนำสู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า เรามีความภาคภูมิใจนะครับกับพี่น้องมุสลิมของเราที่ก้าวขึ้นมาเป็นประธานรัฐสภา นั่นก็คืออาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมัทาครับ ทางมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับได้รวบรวมและก็ได้มีความร่วมมือกับองค์กรมุสลิมหลายๆภาคส่วนที่จะจัดแสดงความยินดีกับท่านอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมัทาเราจะไปชมบรรยากาศเหล่านั้นในช่วงของ แวดวงมุสลิมครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านผู้ชมครับในช่วงแวดวงมุสลิมวันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับมาร่วมแสดงความยินดีกับท่านอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมาทานะครับซึ่งท่านนั้นได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับให้ดำรงตำแหน่งเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรในวาระนี้ครับซึ่งมีการรวมตัวกันมากกว่า สามสิบ องค์กรมุสลิมและในส่วนของเอกชนด้วยครับณมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยท่านผู้ชมจะเห็นป้ายด้านหลังแสดงความยินดีกับผมแล้วใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปชมบรรยากาศโดยรวมและความรู้สึกของท่านอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมทาพร้อมๆกันในช่วงนี้ครับ ท่านผู้ชมครับงานแสดงความยินดีกับท่านอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมทาในวันนี้ได้รับเกียรติจากบุคคลสำคัญหลายท่านเช่นอาจารย์อรุณบุญชมผู้แทนจุฬาราชมนตรี ท่านอารีวงศ์อารยะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง คุณชาดาไทยเศรษฐ์ พลตำรวจตรีสุรินทร์ปลาเร่ ท่านสมาชิกวุฒิสภาสุวัฒน์จิราพันธ์ รวมถึงคุณดำรงพุทธตาล และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคประชาชาติ พร้อมทั้งความร่วมมือจากองค์กรมุสลิมเป็นจำนวนมาก เช่นมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย สมาคมสตรีไทยมุสลิมแห่งประเทศไทย สมาคมเชื้อสายไทยปากีสถาน ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย มูลนิธิแม่บ้านไทยมุสลิม สมาคมมุสลิมจตุรมิตร และอื่นๆ และในงานนี้ยังได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีอาวุโส รัฐบาลกัมพูชา รัฐมนตรีอุสมานฮัสซัน เข้าร่วมแสดงความยินดีในครั้งนี้ด้วย
ครับในวันนี้นะฮะ ผมรู้สึก ปลาบปลื้มใจแล้วก็ดีใจจริงๆที่ทุกท่าน มาให้กำลังใจ อย่างมากมายอย่างที่ผม คาดไม่ถึงที่คุณสามารถบอกว่าจะ จัดแสดงความยินดีในวันนี้ผมก็คิดว่าพวกเราติดภารกิจกันเป็นส่วนใหญ่ก็คงประมาณสัก สี่ห้าสิบคนแต่วันนี้ก็มากัน
เกินห้าร้อย
หลายร้อยคนก็ ดีใจ ก็ไม่ได้ทานอะไรบนโต๊ะแต่ว่าอิ่มใจ
อิ่มใจ
อิ่มใจที่ได้รับความ เมตตาจิตจากท่านทั้งหลาย แล้วก็อยากจะขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ ได้โปรด ประทานพรให้ท่านทั้งหลายนะครับ ได้รับความสำเร็จจากหน้าที่การงาน มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงครับ การให้น้ำใจ การช่วยจัดงาน การให้ ของ ที่ระลึก ของขวัญกับผมในวันนี้ ผมก็ถือว่าท่านเป็นผู้ให้ผมไม่อาจจะตอบแทนได้หมดในวันนี้แต่แน่นอนครับ ผู้ให้ ย่อมจะเหนือกว่าผู้รับเสมอ นะครับท่านต้องได้รับสิ่งที่ตอบแทน จากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ ผมจริงๆก็ไม่คิดว่า จะต้องไปรับตำแหน่ง ประธานรัฐสภาประธานสภาผู้แทนราษฎรอีกครั้งหนึ่ง ในการเลือกตั้งคราวนี้เพราะผมไม่เคยนึกไม่เคยฝันแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับช่วงหาเสียง สองสาม เดือน ก็บอกกับพี่น้องประชาชน และ คนที่รู้จักว่า ผมขอให้ลงเลือกตั้งเพื่อเป็นผู้แทน เพื่อให้พรรคประชาชาติมีที่นั่งในสภา ถ้ามีตำแหน่งเกินกว่าผู้แทนนั้น ก็เป็นเรื่องที่ คนที่ร่วมงานกับผม จะต้องได้รับตำแหน่งนั้นเพราะผมคิดว่าผม ได้ทำงาน ทั้งประธานสภา รัฐมนตรีมหาดไทย และอื่นๆอีกมากพอและอายุผมก็ มากควรจะต้องให้คนอื่น เขาทำงานต่อ จริงๆเลยผมก็หลังจากเลือกตั้งแล้ว พรรคประชาชาติของผมก็ได้รับการเลือกตั้งจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็เก้าคนเท่านั้น แต่ได้รับการเชิญชวนให้มาร่วมรัฐบาล ผมได้แสดงเจตนารมณ์ตลอด ทั้งทางโทรทัศน์และที่ประชุมร่วมกันของพรรคตั้งรัฐบาลว่า ผมขอสนับสนุนที่จะมีรัฐบาล ประชาธิปไตย ของประชาชน ประชาชนต้องการเปลี่ยนแปลงผมก็อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในช่วงอายุที่ผมยังมีอยู่บ้านเมืองต้องเปลี่ยนแปลง <laughs> ก็พยายามขอดุอาและทำสิ่งนี้ ซึ่งอยากจะเรียนว่าบางครั้ง เราไม่ได้คิดว่าเราจะเป็น บางครั้งเราไม่คิดว่าเราอยากจะได้ แต่ถ้าเป็น ฮิดายะห์ หรือความประสงค์ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วมันเกิดขึ้นได้เสมอครับ ยกตัวอย่างเห็นชัดๆในวันนี้ นะครับ ไม่อยากจะเป็น และคิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะเป็นพรรคเล็กแล้วก็ไม่เคยคิดถึงแต่เป็นความประสงค์ของอัลลอฮ์จริงๆครับ ผมคิดจะให้คนอื่นเขาเป็นประธานสภา คิดจะให้ คนอื่นเขาเป็น รัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีคิดตลอดว่าจะให้ แต่สิ่งนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาก็ให้เรามากกว่าที่เราคิดเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายครับ หลักการของอิสลาม ที่บอกว่ามือบน ย่อมสำคัญกว่ามือล่าง แน่นอน คนที่ให้ ย่อม จะได้รับผลตอบแทนมากกว่าที่คนที่รับเสมอครับได้พิสูจน์อย่างที่เป็นตัวอย่างวันนี้ท่านก็คงจะทราบผมไม่ได้มาโกหกก็แล้วไม่อยากจะเป็นได้เป็นท่านคงจะทราบดีนะครับว่าไม่เคยคิดจะเป็น และไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่กำหนดอัลเลาะห์เพราะผม นึกแต่จะให้ นึกจะให้คนนั้นเป็นผู้แทนนึกคนจะให้คนนั้นเป็นรัฐมนตรีนึกจะให้คนนั้นเป็นประธานสภานึกจะให้คนนั้นเป็นนายกรัฐมนตรี การให้ ย่อมจะได้รับ เสมอ ก็เช่นเดียวกัน หลายๆครั้ง เวลาสมัครผู้แทนเนี่ยผมไม่ได้กังวลก็บอกทำไมผมยิ้มแย้มแจ่มใส ผมไม่มีความทุกข์เลย หรือยังไงคนที่ไปด้วยกัน เพราะผมเชื่อว่า ถ้าเราอยากจะเป็นเราพยายาม เราพยายาม ถ้าเราให้ต้องได้เป็นครับ อย่าไปทุกข์ร้อนอย่าไปคิดอย่างนั้นอย่างนี้นะครับถ้าเราแต่ถ้าเราพยายาม แล้วเราทำโน่นทำนี่ที่มันแปลกประหลาดอะไรมากมายแต่เราไม่เป็น เราก็ไม่ได้เป็นผมอยากจะเรียนท่านทั้งหลายว่า ผมต้องทำหน้าที่นี้ ไม่ใช่เพื่อตัวเอง ไม่ใช่พรรคของผมครับ แต่ที่สำคัญก็คือพี่น้องมุสลิมของเรา ทั้งหลายหลายสิบองค์กรที่มาวันนี้ทั้งที่เป็นสถานศึกษาทั้งที่เป็นสถาบันศาสนาทั้งอะไรชาวบ้าน อีกมากมายครับ ถ้าผมทำดี ผมก็เชื่อว่าองค์กรเหล่านี้ก็จะมีความภาคภูมิใจและมีความเจริญก้าวหน้า แต่ถ้าผม ทำไม่ดีนะครับ กับตำแหน่งนี้ผมไม่ใช่แต่เสียชื่ออย่างเดียวครับ ท่านทั้งหลายบอกโอ้ พี่น้องมุสลิมของเราไม่ได้เลือก เพราะฉะนั้นผมขอสัญญากับท่านทั้งหลายว่า ผมจะพยายาม ทำหน้าที่ต่างๆด้วยความ อุตสาหะด้วยความพยายาม อย่างเข้มแข็งด้วยความเสียสละ เพื่อเกียรติและศักดิ์ศรีของพวกเราทุกคนครับ
ท่านผู้ชมครับและนั่นก็คือทั้งหมดของบรรยากาศวันนี้นะครับการเลี้ยงแสดงความยินดีกับท่านอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมัทาและผมเชื่อว่าเราได้รับรู้ความรู้สึกของท่านไปพร้อมๆกันแล้วนี่คือช่วงแวดวงมุสลิมซึ่งพบกับท่านผู้ชมเป็นประจำวันนี้เวลาในช่วงนี้หมดลงเพียงเท่านี้เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กรสถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า วันละหะดีษยังเป็นเรื่องราวที่เราจะศึกษาเรียนรู้ในมิติของศาสนาไปพร้อมๆกันนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อที่เราจะได้นำสู่การปฏิบัติได้ถูกต้องนั่นเองอาจารย์พร้อมแล้วนะครับที่จะพบกับเราในช่วงของวันละหะดีษครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบกับท่านพี่น้องผู้รับชมรับฟังรายการทุกท่านวันนี้นะครับรายการช่วงวันละหะดีษก็กลับมาพบกับท่านพี่น้องอีกเช่นเคยนะครับซึ่งผมก็มาทำหน้าที่ในส่วนนี้นะครับซึ่งก็พยายามนำเอาหะดีษที่เป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ หะดีษที่ถูกต้องนำมาเสนอแนะกับท่านพี่น้องเป็นวิทยาทานเป็นความเข้าใจซึ่งการอธิบายหะดีษของผมนั้นไม่ได้อธิบายด้วยกับตัวเองนะครับเป็นการอธิบายของเหล่าซอฮาบะห์ที่อยู่ใกล้ชิดกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อธิบายไว้ผมมาเป็นแค่เป็นสื่อกลางนะครับนำเอาคำอธิบายของเหล่าซอฮาบะห์มานำเสนอกับท่านพี่น้องนะครับวันนี้จะพูดถึงเรื่องการให้ความสำคัญกับเด็กกำพร้า นะครับการให้ความสำคัญของเด็กกำพร้าซึ่งมีหะดีษหลายตัวบทที่ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ได้ใช้ให้เราให้ความสำคัญกับ เด็กที่กำพร้านะครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้ในบันทึกนำเสนอโดยซะฮ์บินซะรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละกอรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอานะวะกาฟิลุลยะตีมฟิลญันนะฮ์ฮากะซาวะอัชาระบิสซะบาบะวัลวุสตาวะฟัรรจะบัยนะฮุมารอวาฮุลบุคอรีหะดีษนี้บันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีนะครับก็แน่นอนนะครับหะดีษใดๆที่บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีก็เป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์นะครับซึ่งนบีได้บอกไว้ว่านะครับรายงานจากซะอิบนุซะได้กล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฉันและผู้ อุปการะเด็กกำพร้าจะได้อยู่ในสวรรค์เช่นนี้และท่านรอซูลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ ในชูนิ้วชี้กับนิ้วกลางและแยกออกจากกันนั่นหมายความอย่างนี้ จะได้อยู่ร่วมกันในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสำหรับคนที่ดูแล ให้การอุปการะเด็กกำพร้า ซึ่งผมต้องให้ความเข้าใจกับท่านพี่น้องนิดนึงว่าเด็กกำพร้าเนี่ยแบบไหนเด็กกำพร้าในอิสลามก็คือเด็กกำพร้าที่บิดาเสียและเขายังไม่บรรลุนิติภาวะ หมายความว่านะครับบิดาของเขาเสียไม่ใช่มารดานะครับ บิดาคุณพ่อของเขาเสียจากโลกนี้ไป และก็ยังไม่บรรลุนิติภาวะ แต่หมายความว่าถ้าเขา นะคุณพ่อเขาเสียและเขาบรรลุนิติภาวะไม่เรียกว่าเด็กกำพร้า นะครับไม่เรียกว่าเด็กกำพร้าเขาพ้นวัยที่จะเป็นเด็กเด็กกำพร้าแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับในช่วงวัยที่เขายังไม่บรรลุนิติภาวะจะต้องมีคนที่ดูแลคนที่มาอุปการะเขาการที่เขาอยู่กับแม่ นะไม่ว่าเป็นลูกชายลูกหญิงก็แล้วแต่นะครับบทบาทของผู้หญิงกับบทบาทของคุณพ่อเนี่ยจะต่างกันความเข้มแข็งจะต่างกัน นะบางทีอยู่กับคุณแม่คุณแม่เป็นคนเรียบร้อยเป็นคนนะอยู่กับบ้านนะเป็นสอนให้ลูกเข้าใจได้ในเรื่องครอบครัวเรื่องแต่เรื่องภายนอกเรื่องอะไรต่างๆบางที ลูกก็อาจจะไม่ได้รับรับจากคนคนเป็นแม่เพราะฉะนั้นคนที่จะไปอุปการะเด็กกำพร้าเนี่ยต้องเข้าใจ นะการอุปการะกำพร้ามิใช่เรื่องเงินแต่เพียงอย่างเดียว นะอย่างเราส่งเงินช่วยเหลือส่งเงินที่จริงแล้วเราสามารถ ให้ให้ความช่วยเหลือเด็กกำพร้าในด้านของความรู้ก็ได้ ในด้านของอาชีพ นะครับนั่นเป็นการอุปการะที่น่าจะมั่นคงนะน่าจะมั่นคงกับการการให้เงินแต่การให้เงินก็เป็นส่วนที่ดีที่อิสลามส่งเสริมให้เรานั้นได้ให้เงินกับเด็กกำพร้านะครับเพราะฉะนั้นในขณะเดียวกันอิสลามสอนนะครับ ว่าเราอย่าไปกินทรัพย์ของเด็กกำพร้า ถ้าเรากินทรัพย์ของเด็กกำพร้าเท่ากับเรากินของฮารอม และเมื่อเรากินของฮารอมเราก็จะต้องโดนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาซาบในวันอาคิเราะห์ปัจจุบันนี้อัลฮัมดุลิลละห์ครับองค์กรต่างๆมาต่างก็ทำหน้าที่ในส่วนนี้หลายองค์กรเป็นที่น่าชื่นชมเรามีความสามารถแค่ไหนให้เราทำตามความสามารถของเราในการอุปการะเด็กนะครับคนที่มีความสามารถเยอะก็ทำเยอะคนที่มีความสามารถน้อยก็ทำแต่พอพอประมาณนะครับเราจะเห็นว่าในสังคมเนี่ยยังต้องการความช่วยเหลืออยู่นะถ้าเราเป็นมือบนอัลฮัมดุลิลละห์มือบนย่อมดีกว่ามือล่างนบีบอกว่าอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมอยากเห็นสังคมนะครับที่เราอยู่กันในปัจจุบันนี้เป็นสังคมที่เป็นปึกแผ่นเป็นสังคมที่เอื้ออาทรเป็นสังคมที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นสังคมที่รองรับความต้องการซึ่งกันและกันนะครับฝากไว้นะครับท่านพี่น้องที่มีความสามารถก็โปรดช่วยเหลือเด็กกำพร้าดังที่นบีบอกว่าจะได้อยู่นะเหมือนกับนิ้วนิ้วชี้กับนิ้วกลางที่อยู่ใกล้กันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะได้อยู่ในสวรรค์ของอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์เราก็ทำหน้าที่บ่าวของอัลลอฮ์ที่พอมีกำลังและเราช่วยเหลือเด็กกำพร้านะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ท่านผู้ชมครับช่วงนี้พี่น้องฮุจญาตชาวไทยนะครับก็เริ่มทยอยเดินทางกลับกันมาเป็นระยะระยะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการประกอบพิธีฮัจญ์ของท่านนั้นขอดุอาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับขอให้ท่านนั้นได้รับฮัจญ์ที่สมบูรณ์ได้รับการตอบแทนจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและนำสิ่งดีๆในการประกอบพิธีฮัจญ์ของท่านนั้นมาใช้กับวิถีชีวิตของเราในอนาคตนั่นเองนี่คือทั้งหมดของรายการมุสลิมไทม์ซึ่งพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้วันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับการอยู่ร่วมกันในสังคมทุกวันนี้การใช้ปิยวาจาที่ดีคำพูดที่สุภาพไม่หยาบคายเป็นการสนับสนุนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กระทำเอาไว้ท่านอานัสบุตรของมาลิกกล่าวว่าไม่ปรากฏก่อนหน้านี้เลยว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้ถ้อยคำที่หยาบคายน่ารังเกียจคำพูดสาปแช่งหรือคำพูดที่ด่าทอผู้อื่นเมื่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะกล่าวตำหนิใครสักคนท่านจะกล่าวว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาหรือนี่ขอให้หน้าผากของเขาคลุกฝุ่นดินด้วยเถิดซึ่งเป็นการขอดุอาให้เขาเกิดการเชื่อฟังบันทึกโดยบุคอรี